ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉี่ยวชนกันนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับก็คือว่าวันเกิดเหตุนะครับจำเลยนะครับเขาเนี่ยขับรถไปนะครับแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุนะครับเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนนะครับกับรถอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งพอเฉี่ยวชนกันแล้วนะครับคนที่จำเลยนะครับถูกฟ้องในคดีนี้นะครับพอเขาขับรถไปเฉี่ยวชนนะครับก็เป็นเหตุให้รถของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเขาเนี่ยเสียหายนะครับนอกจากรถจะทรัพย์สินเนี่ยจะเสียหายแล้วนะครับเหตุเนี่ยซึ่งร้ายแรงไปกว่านั้นเลยนะครับผู้เสียหายในคดีนี้นะครับถึงแก่ความตายเลยนะครับคดีนี้ครับโจทก์นะครับซึ่งเป็นบิดามารดาของผู้ตายนะครับโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับทีนี้ครับเขาสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวไปนะครับก็เป็นเหตุให้คดีนี้ครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องในคดีนี้นะครับได้มายื่นฟ้องนะครับฟ้องจำเลยที่1นะครับซึ่งเป็นคนขับแล้วก็ฟ้องกรรมการนะครับฟ้องผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยนะครับในคดีนี้เข้ามาเนี่ยเป็นจำเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย5คนเลยนะครับแล้วก็พอเขามายื่นฟ้องนะครับเขามาฟ้องนะครับเรียกร้องนะครับค่าขาดไร้อุปการะก็โดยปกตินะครับโดยทั่วไปเลยนะครับก็ตามกฎหมายนะครับถ้าสมมติเรื่องเกิดว่ามีคนมากระทำละเมิดนะครับแล้วก็ทำให้บุคคลในครอบครัวของเรานะครับซึ่งเขาเนี่ยจะต้องสูญเสียไปเนี่ยนะครับเหมือนอย่างในคดีนี้นะครับกฎหมายเนี่ยเขาก็วางหลักเอาไว้นะครับอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 443 วรรค 3เนี่ยนะครับทีนี้ครับพอเกิดเหตุละเมิดกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเขาเนี่ยมาโต้เถียงกันเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับค่าขาดไร้อุปการะบังเอิญเนี่ยนะครับรถคันดังกล่าวเนี่ยนะครับที่ขับไปเฉี่ยวชนเขาเนี่ยก็มีประกันนะครับทีนี้ครับพอจำเลยเนี่ยนะครับถูกฟ้องเนี่ยเขาก็ขออนุญาตศาลเนี่ยนะครับขอให้มีคำสั่งเรียกบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับเข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยจะตัดสินและให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายในคดีนี้นะครับทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนให้เราเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา340 มาตรา 443 วรรค 3นะครับมาตรา 1563 เข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 340 มี 2 วรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับถ้าเจ้าหนี้แสดงเจตนาต่อลูกหนี้ว่าจะปลดหนี้ให้ท่านว่าหนี้นั้นก็เป็นอันระงับสิ้นไปวรรค2นะครับถ้าหนี้มีหนังสือนะครับเป็นหลักฐานนะครับการปลดหนี้ก็ต้องทำเป็นหนังสือด้วยหรือต้องเวนคืนเอกสารอันเป็นหลักฐานแห่งหนี้ให้แก่ลูกหนี้หรือขีดฆ่าเอกสารนั้นเสียมาตรา 443 เนี่ยมี 3 วรรควรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับในกรณีทำให้เขาถึงตายนั้นค่าสินไหมทดแทนได้แก่ค่าปลงศพรวมทั้งค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นๆอีกด้วยวรรค2นะครับถ้ามิได้ตายในทันทีค่าสินไหมทดแทนได้แก่ค่ารักษาพยาบาลรวมทั้งค่าเสียหายนะครับที่ต้องขาดประโยชน์ทำมาหาได้เพราะไม่สามารถประกอบการงานนั้นด้วยนะครับวรรค3นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของคดีนี้เลยนะครับถ้าว่าเหตุที่ตายลงนั้นทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายไปด้วยไซท่านว่าบุคคลนั้นนะครับชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นมาตรา 1563 วางหลักไว้แบบนี้นะครับบุตรจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดานะครับคดีนี้ครับตามกรมธรรม์ประกันภัยนะครับระบุจำนวนเงินจำกัดความรับผิดนะครับกรมธรรม์ประกันภัยนี้ให้ความคุ้มครองนะครับเฉพาะข้อที่มีจำนวนเงินจำกัดความรับผิดระบุไว้เท่านั้นนะครับในข้อสัญญาดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ระบุถึงต้องรับผิดในส่วนค่าขาดไร้อุปการะด้วยนะครับการที่จำเลยนะครับจ่ายเงินไปนะครับเห็นได้ชัดเนี่ยนะครับว่าเป็นค่าปลงศพเท่านั้นการจ่ายเงินค่าซ่อมรถก็เป็นค่าเสียหายต่อทรัพย์สินนะครับซึ่งค่าเสียหายทั้งสองรายการนี้ต้องจ่ายตามกรมธรรม์ประกันภัยที่จำเลยที่1นะครับทำไว้กับจำเลยร่วมเท่านั้นในการกระทำละเมิดนะครับเป็นเหตุให้บุตรของโจทก์ทั้งสองถึงแก่ความตายโจทก์ทั้งสองนะครับซึ่งเป็นบิดามารดาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับย่อมมีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 443 วรรค 3นะครับประกอบมาตรา 1563 ไม่ว่าในขณะเกิดเหตุนะครับผู้ตายเนี่ยจะได้อุปการะเลี้ยงดูโจทก์ทั้งสองจริงหรือไม่นะครับและในอนาคตจะอุปการะกันหรือไม่การที่โจทก์ทั้งสองนะครับถอนฟ้องจำเลยร่วมที่จำเลยที่1ที่2และที่4นะครับขอให้ศาลเรียกเข้ามานั้นไม่มีผลเกี่ยวกับจำเลยทั้ง5เพราะคดีนี้นะครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยฟ้องขอให้จำเลยทั้ง5นะครับชดใช้ค่าขาดไร้อุปการะตามกฎหมายนะครับไม่ใช่ค่าปลงศพและค่าเสียหายต่อทรัพย์สินของกรมธรรม์ประกันภัยจึงไม่เป็นการปลดหนี้นะครับให้แก่จำเลยร่วมอันจะมีผลทำให้จำเลยที่1ที่2ที่4หลุดพ้นจากความรับผิดในส่วนนี้นะครับทั้งการที่โจทก์ทั้งสองเนี่ยทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับกับจำเลยร่วมว่าไม่ติดใจเรียกร้องอะไรอีกนั้นเป็นกรณีเฉพาะการประนีประนอมยอมความนะครับในเรื่องค่าซ่อมรถเท่านั้นนะครับคดีนี้ครับโจทก์นะครับฟ้องและขอแก้ไขคำฟ้องนะครับขอให้จำเลยทั้ง5เนี่ยร่วมกันหรือแทนกันนะครับชดใช้ค่า อุปการะเลี้ยงดูนะครับจำนวนเนี่ย 200,000 บาทแก่โจทก์ทั้งสองนะครับพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 15 ต่อปีนับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จคดีนี้ครับจำเลยที่ 1 ที่ 2 และที่ 4 นะครับให้การขอให้ยกฟ้องเลยนะครับจำเลยที่ 3 และจำเลยที่ 5 เนี่ยขาดนัดยื่นคำให้การและขาดนัดพิจารณานะครับระหว่างพิจารณานะครับจำเลยที่ 1 ที่ 2 และที่ 4 นะครับยื่นคำร้องนะครับขอให้เรียกบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนเข้ามาเป็นจำเลยร่วมนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านอนุญาตนะครับคดีนี้ครับจำเลยร่วมนะครับให้การและแก้ไขคำให้การขอให้ยกฟ้องระหว่างพิจารณานะครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยขอถอนฟ้องสำหรับจำเลยร่วมนะครับอ้างเหตุว่าจำเลยร่วมเนี่ยชำระค่าสินไหมนะครับทดแทนเนี่ยเต็มตามสัญญาประกันภัยแล้วศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับอนุญาตและให้จำหน่ายคดีเฉพาะจำเลยร่วมออกจากศาลระบบความนะครับคดีนี้ครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิจารณาแล้วนะครับพิพากษาให้จำเลยร่วมนะครับร่วมกันหรือแทนกันนะครับชดใช้ค่าขาดไร้อุปการะแก่โจทก์ทั้งสองนะครับเป็นเงินนะครับ 200,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2542 นะครับวันถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์นะครับกับให้จำเลยทั้ง5นะครับร่วมกันหรือแทนกันเนี่ยใช้ค่าวิชาธรรมเนียมแทนโจทก์ทั้งสองนะครับโดยกำหนดค่าทนายความ 10,000 บาทนะครับจำเลยที่1เนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์ภาค 4นะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษายืนนะครับค่าวิชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพักจำเลยที่1เนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมานะครับโดยผู้พิพากษาที่ได้นั่งพิจารณาคดีในศาลชั้นต้นนะครับรับรองว่ามีเหตุสมควรที่จะฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงได้นะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าอย่างนี้นะครับมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่1ว่าโจทก์ทั้งสองนะครับมีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าขับไล่อุปการะตามฟ้องหรือไม่โดยจำเลยที่1นะครับฎีกาว่าการที่จำเลยร่วมนะครับได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามกรมธรรม์ประกันภัยแก่โจทก์ทั้งสองแล้วหนี้ละเมิดนะครับย่อมระงับไปทั้งการที่โจทก์นะครับถอนฟ้องจำเลยร่วมเนี่ยย่อมทำให้จำเลยทั้ง5เนี่ยได้รับประโยชน์นะครับภาระหนี้ตามฟ้องเนี่ยจึงเหลือเพียง 48,000 บาทเท่านั้นนะครับเห็นว่าตามกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยระบุจำนวนเงินนะครับจำกัดความรับผิดว่ากรมธรรม์ประกันภัยนี้ให้ความคุ้มครองนะครับเฉพาะสัญญาข้อที่มีจำนวนเงินจำกัดความรับผิดระบุไว้เท่านั้นสัญญาหมวดที่2นะครับส่วนที่1ข้อที่2นะครับความรับผิดตามพรบ 50,000 บาทหรือ 80,000 บาทนะครับต่อ1คนนะครับ10 ล้านบาทต่อ1ครั้งนะครับข้อ 2.1 เนี่ยความรับผิดต่อความบาดเจ็บนะครับหรือมรณะส่วนเกินนะครับพรบเนี่ย 150,000 บาทต่อคนนะครับ1ล้านบาทต่อ1ครั้งนะครับข้อ 2.3 นะครับความรับผิดต่อทรัพย์สินเนี่ย1 ล้านบาทต่อ1ครั้งนะครับในข้อสัญญาดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ระบุถึงต้องให้รับผิดนะครับในส่วนค่าขาดไร้อุปการะด้วยนอกจากนี้นะครับความรับผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับพ.ศ. 2535 มาตรา 4 เดิมนะครับบัญญัติว่าค่าเสียหายเบื้องต้นในกรณีความเสียหายต่อชีวิตหมายความว่าค่าปลงศพและค่าใช้จ่ายอันจำเป็นเกี่ยวกับการจัดการศพผู้ประสบภัยนะครับซึ่งถึงแก่ความตายทั้งนี้นะครับตามรายการและจำนวนเงินที่กำหนดในกฎกระทรวงที่ออกตามมาตรา 20 วรรค 2นะครับแห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงนะครับค่าขาดไร้อุปการะอีกนะครับการที่จำเลยร่วมนะครับจ่ายเงินไปเนี่ย 135,000 บาทก็ระบุว่าเป็นค่าปลงศพนะครับตามพรบ 65,000 บาทค่าปลงศพรยนะครับ 2.1 ข้อ 2.1 นะครับ 70,000 บาทเห็นได้ชัดนะครับว่าเป็นค่าปลงศพเท่านั้นการจ่ายค่าซ่อมรถนะครับเป็นเงินเนี่ย 17,000 บาทก็เป็นค่าเสียหายนะครับต่อทรัพย์สินซึ่งค่าเสียหายทั้งสองรายการนี้นะครับต้องจ่ายตามกรมธรรม์ประกันภัยที่จำเลยที่1นะครับทำไว้กับจำเลยร่วมเท่านั้นในการกระทำละเมิดนะครับเป็นเหตุให้บุตรโจทก์ทั้งสองนะครับถึงแก่ความตายโจทก์ทั้งสองนะครับซึ่งเป็นบิดามารดาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับย่อมมีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 443 วรรค 3นะครับประกอบมาตรา 1563 ไม่ว่าในขณะเกิดเหตุนะครับผู้ตายเนี่ยนะครับจะได้อุปการะเลี้ยงดูโจทก์ทั้งสองหรือไม่และในอนาคตจะอุปการะกันหรือไม่นะครับการที่โจทก์ทั้งสองเนี่ยถอนฟ้องจำเลยร่วมนะครับที่จำเลยที่1ที่2และที่4ขอให้ศาลเรียกเข้ามานั้นไม่มีผลเกี่ยวกับจำเลยทั้ง5นะครับเพราะคดีนี้นะครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยฟ้องให้จำเลยทั้ง5เนี่ยชดใช้ค่าขาดไร้อุปการะตามกฎหมายนะครับไม่ใช่ค่าปลงศพและค่าเสียหายต่อทรัพย์สินตามกรมธรรม์ประกันภัยจึงไม่เป็นการปลดหนี้ให้แก่จำเลยร่วมนะครับอันจะมีผลทำให้จำเลยที่1ที่2และที่4นะครับหลุดพ้นจากความรับผิดในส่วนนี้ทั้งการที่โจทก์ทั้งสองนะครับทำสัญญาประนีประนอมยอมความกับจำเลยร่วมว่าไม่ติดใจเรียกร้องอะไรอีกนั้นเป็นกรณีเฉพาะการทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับในเรื่องค่าซ่อมรถ 17,000 บาทเท่านั้นที่ศาลล่างทั้งสองนะครับพิพากษามานั้นศาลฎีกานะครับเห็นพ้องด้วยฎีกาของจำเลยที่1นะครับฟังไม่ขึ้นอันหนึ่งนะครับคดีนี้จำเลยที่1นะครับเป็นนิติบุคคลประเภทบริษัทจำกัดโดยมีจำเลยที่2ถึงที่4นะครับเป็นกรรมการผู้กระทำการในนามบริษัทเท่านั้นจำเลยที่2ถึงที่4นะครับจึงไม่ต้องผูกพันร่วมรับผิดนะครับด้วยเป็นส่วนตัวจึงต้องแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ พิพากษาแก้เป็นว่าให้ยกฟ้องโจทก์นะครับสำหรับจำเลยที่2ถึงที่4นะครับค่าฤชาธรรมเนียมชั้นฎีกาเนี่ยให้เป็นพักนอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 10ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6393/2551 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับพยายามจะเรียกร้องกับคู่กรณีแล้วนะครับแต่คู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยคู่กรณีนะครับพยายามจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับหรือว่าคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับถ้าท่านเป็นผู้เสียหายและเป็นฝ่ายถูกนะครับติดขัดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะได้ให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปเราเนี่ยยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับสำหรับคนที่ขับรถไปนะครับแล้วก็ไปเฉี่ยวชนผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับหรือว่าขับรถไปในกรณีที่ขับรถไปเฉี่ยวชนผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับหรือต้องรีบเข้าไปเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านเนี่ยต้องตรวจสอบเลยนะครับว่ารถเราเนี่ยพรบหรือประกันภาคบังคับขาดหรือไม่เราอย่าปล่อยให้รถเราเนี่ยนะครับพรบขาดหรือประกันภาคบังคับเนี่ยนะครับไม่มีนะครับแล้วนอกจากเนี่ยเราเนี่ยจะทำพรบหรือประกันภาคบังคับแล้วนะครับท่านเนี่ยควรที่จะต้องทำประกันภาคสมัครใจเนี่ยนะครับติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านแจ้งกับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับหรือโบรกเกอร์หรือเป็นพวกตัวแทนเนี่ยนะครับที่เขาเนี่ยจะขายประกันรถภาคสมัครใจให้กับท่านเนี่ยท่านแจ้งเขาเลยนะครับว่าเลือกซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเราขับรถไปนะครับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเลยนะครับก็จะมีบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยนะครับเขาเข้ามารองรับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำเก็บสาระความรู้ดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยนะครับช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือในบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ